ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะครับขณะนี้อยู่ในเพจ Channel RL นะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับใน YouTube นะครับ Channel RL ฝั่ง YouTube นะแล้วก็เพจ Facebook แล้วก็ ช่องชอบชิมชมเที่ยวด้วยนะครับใน YouTube นะก็ ขณะนี้นะฮะใต้คลิปผมก็จะมีรายละเอียดนะว่าหินลับมีดอเนกประสงค์นะครับ ก็มีลิงก์เข้าไปดูใน YouTube ด้วยนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุตส่าห์ให้มาเกือบ ยี่สิบกว่าอันนะขายนะเกือบหมดแล้วนี่ห้าห้าอันสุดท้ายจะไปส่งที่เคอรี่นะ เอฟ ซี หินลับมีดอเนกประสงค์นะ ทุกท่านหาข้อมูลได้ครับใน YouTube นะนี่พิมพ์คำว่าประมาณนี้นะ นี่นะครับอันไหนก็ได้นะ YouTube นะ มันจะมีการสาธิตวิธีการใช้งานด้วยนะทำอย่างไรอะไรอย่างไงนะฮะ นี่นะฮะด้านหลังนะฮะ แล้วมันเป็นแผ่นพลาสติกพลาสติกสีน้ำเงินนะฮะแล้วจะมีเขาเรียกว่ากริบในการ ความหยาบของมันนะครับคุณสามารถ ลับมีดนะครับหรือว่ากรรไกรตัดหญ้านะครับเครื่องเกี่ยวพวก ช่างไม้นะครับพวกกบพวกใสพวก ทุกอย่างนะครับหรือว่าจะเอาที่ฉาบปูนเนี่ยมาเป็น เหล็กนะฮะคุณก็ เฉือนให้มันคมรัดคมได้นะมันก็ปาด กระดาษให้เหมือนปลายนิ้วเลยนะปาด ในคลิปถ้าคุณดูไปมันอย่างเงี้ยโอเคแล้วนี่ นะห้าอันสุดท้ายแล้วนะ เอฟ ซี นะผู้ใหญ่ใจดีนะจากเพจนะครับ หินลับมีดนะครับ อเนกประสงค์นะฮะ เอามาให้ขายนะก็คือ ขอบคุณนะครับจากชัยอ่านักอ่าจังหวัด จังหวัดอะไรนะ นะอันนี้ห้าสุดท้ายนะไปส่งเคอรี่ขอบคุณครับ ก็ชิ้นอันหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยบาทแบบค่าส่งทั่วประเทศบวกอีกหกสิบบาทนะฮะ เอฟ ซี ก็นะ เดี๋ยวนี้ผมไปส่งเคอรี่ที่นะฮะ เขตแปดนะครับ นี่ เจ๋งมากนะฮะกับสินค้านี้นะฮะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมันจะมีลักษณะแบบเป็นร่องนะเวลา พวกกบพวกใบมีดนะพวกจอบพวกเสียมนะหรือว่ากรรไกรตัดหญ้านะที่เป็นเหล็กนะต่างๆหรือว่าดาบนะฮะ ลบคมได้หมดเลยนะฮะ ของมันก็คือนะฮะ ไม่ต้องใช้น้ำถ้าใช้น้ำเนี่ยมันมันเป็นกากเพชรนะ เอฟ ซี มันเป็นกากเพชรนะครับแล้วก็ ถ้าโดนน้ำเนี่ยมันจะลุยลุยง่ายนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบไม่ต้องใส่น้ำเนี่ยคุณก็ รับมันไปง่ายๆเลยนะฮะ เอฟ ซี ตั้งมุมองศานะประมาณสัก สามสิบนะครับ สี่สิบห้าแล้วแต่ใบมีดของของท่านนะคุณจะเอาแบบไหนนะครับนะก็คุณก็ใส่ไปเรื่อยๆนะหรือว่าจะไปหาที่รองมาแล้วก็ตั้งแล้วก็คุณก็เฉือนไปเรื่อยๆนะลองโดนมือโดนมือด้วยนะ เอฟ ซี ระมัดระวังด้วยนะฮะ โอ้โหนี่ฮะหาข้อมูลได้ใน YouTube นะครับ หินลับมีดอเนกประสงค์นะครับนี่ตามเบอร์โค้ดนี้เลย นะ เจนหน้าตัวผมนะ นี่ อันสุดท้ายแล้วครับขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเอาไม้ขายนะ อันละหนึ่งร้อยบาทนะขอบแล้วนะได้เกือบ สองพัน กว่าบาทนะขอบคุณนะฮะ ถ้าติดต่อสนใจก็นะฮะบอกมาได้นะเดี๋ยวกำลังหาให้นะ ดูใต้คลิปนะจะมีลิงก์อยู่แล้วนะผมวิธีการใช้งานนะใน YouTube นะก็สามารถหากันได้นะขอบคุณนะครับ